วันนี้นะครับมาทำการทดสอบรีวิวนะครับโดรนรุ่น KF104 MAX2 นะครับ เป็นโดรนเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าแอปพลิเคชันตรวจพบว่าโดรนมีความเสถียรก็สามารถขึ้นบินได้เลยนะครับ ไม่ต้อง calibrate แต่ถ้าแอปพลิเคชันตรวจพบว่าโดรนไม่เสถียรนะครับเขาจะสั่งให้เรา calibrate ทั้ง gyro และ compass นะครับอ่ะเดี๋ยวเราทดสอบบินไกลกันหน่อยนะครับสตาร์ทมอเตอร์ครับ อ่ะยกตัวครับ เป็นการทดสอบการจำลองนะครับ ในกรณีที่โดรนหลุดการควบคุมจากสัญญาณรีโมทนะครับ กรณีที่โดรนหลุดควบคุมจากสัญญาณรีโมทนะครับ ว่าโดนระบบ GPS หรือว่าโดรน KF104 ลำนี้จะกลับมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจำลองคือการปิดรีโมทนะครับ เกี่ยวใต้ท้องโดรนนะครับ สามารถทิ้งของได้ อันนี้ผมใช้ในส่วนของเชือกที่ใช้ห้อยโทรศัพท์มือถือไม่ให้กันตกนะครับผูกกับตุ๊กตามีลูกนะครับเดี๋ยวทำการทดสอบนะครับ ฟังก์ชันทิ้งของตามไปเลยครับ ครับ ยกตัว แล้วเดินหน้า